สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแม่ปุ๋ยแล้วก็น้องฟิลิก แล้วก็คุณพ่อด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะก็พาน้องนี่แหละ พาฟิลิกไปเล่นที่สนามเด็กเล่น วันนี้ก็เลือกขับออกมาทางมอเตอร์เวย์นะคะ รถมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ถ้าขับเข้าไปในทางเมืองรถมันจะติดนะคะ แล้วก็ไฟแดงเยอะนะคะ วันนี้แดดออก ก็เลยต้องพาน้องออกมาเล่นที่สนามเด็กเล่น วันไหนที่อากาศไม่ค่อยดี ฝนตกอากาศหนาว อะไรประมาณนี้ก็จะพาน้องเข้าไปในสวนสนุกนะคะ โอเค เดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะ ตอนนี้ก็จะมาถึงสนามเด็กเล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปนี่ก็ถึงแล้วค่ะ นี่ถึงแล้ว วันนี้จะมีเด็กๆมาเล่นเยอะไหมเนาะแต่ปกติจะมีเด็กๆมาเล่นเยอะนะคะ นี่ค่ะ สนามเด็กเล่นนะคะ อืม เขากำลังทำเพิ่มเนาะ วันนี้มีเด็กมาเล่นเยอะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆจะมีเด็กๆมาเล่นเยอะ ไปค่ะเพื่อน อ้าวพ่อ เดี๋ยวนะคะ แม่ปุ๋ยไม่เอากระเป๋าออกไปด้วย ไปเลย ไปค่ะ ตามน้องฟิลิกไปเลย วันนี้แม่ปุ๋ยก็ไม่ได้เอาไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ จ้าเอ๋
Det er lidt svært.
เออ เล่นเลยลูก
Må jeg komme hjælpe?
Hvad skal vi? Hvad skal vi, skat?
Jeg kan lige her.
Okay, skal jeg holde det?
Hold, hold.
Okay. Vil I kunne se den her? Pas på den her, min skat. ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ เนี่ยเห็นไหม มาเล่นข้างนอกก็ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มีที่ ตรงเนี้ยเขาทำเอาไว้ให้ออกกำลังกายนะคะ เป็นตรงเนี้ยที่แม่ปุ๋ยชี้ ตรงเนี้ยเขาสามารถ คือทุกคนสามารถออกกำลังกายตรงนี้ฟรีนะคะ ไป ตามเข้าไป ช่วงนี้อากาศเย็นละ มันเป็นหน้าอะไรนะเขาเรียกอะไรใบไม้ร่วง ใบไม้ก็จะเริ่ม ร่วงหล่น ครับผม
Læg tingene! Og læg tingene! Okay, nu skal vi alle tre prøve.
มีลมนิดนึง <laughs> เมื่อกี้ก็ได้ลองเล่นกับน้องฟิลิปไปแล้วนะคะ
Mor? Far, du sætter her. Din hoved kommer her. Din ben. Uh, det har Der er noget, der holder din ben.
ไปพี่ฟิลิปจะขับเครื่องบินแล้วครับ
Der er noget, der holder din ben. Far,
<laughs>
sid her. Åh.
ตรงนี้ก็เล่นเล่นได้นะคะ ทุกคนเล่นฟรีเลยนะคะ
Okay, må jeg se?
โอเค ชิวโรนัลโด
Mor, jeg gør som Ronaldo.
โรนัลโด เย้พอกันดิ นางชอบโรนัลโดมาก <laughs>
Og så må
เย้ ชิวว้าย
Man kan prøve at holde balance.
ทำดีๆสิลูกทำดีๆสิ ฟิลิก
Du holder også den her igen.
ทำดีๆลูก Kan du vise mor hvordan ทำไม่ดีลูกทำไม่ดีทำไม่ดี เอออ่ะ ซี่ฟ้าโอ้ย <laughs>
Den er på hundrede. Kan du se? Hey. Prøv du, far.
Jeg kan, jeg kan få hundrede og tredive.
Men prøv på hundrede først. Jeg prøver igen. Ja.
พากันออกกำลังกาย
Den er på hundrede.
hundrede gram.
Kig. Kig, den er på hundrede.
Den er på ti.
Ja, den er på hundrede.
จะลดได้ไหมเนาะน้ำหนัก จะลดน้ำหนักได้ไหมเนี่ย
Mor kan. Mor, prøv du.
ดีนะที่ออกมาวันนี้ให้พ่อ
Tage den på tredive.
Prøv en arm tredive.
Nej, det kan jeg ikke.
เออจะได้ออกกำลังกายมั่งพ่อเอ้ย <laughs>
Mor, jeg vil derover.
เอาไปฝั่งนู้นฟิลิกครับ
Hvad?
ฟิลิกครับ <laughs> ไปแล้วหมาน้อย ตอนนี้ ตอนนี้คนก็เริ่มมาเล่นเยอะแล้วนะคะ เอ้า หมาน้อยมันไปไหนแล้ววะเนี่ย เอ้า ไปฝั่งนู้น
Du, det er
<laughs> หลอกเด็กกัน ใช่ ฟิลิกทำดีๆหน่อย
Kom over på den anden side, så kan jeg tale til dig.
โอเค
Derover.
Nej, du skal lige kravle op først.
Kom lige derover.
<laughs> ไอเด็กคนนี้นี่ เอ๊ะมันจริงๆเลย เด็กคนนี้นี่ ครับ
Kan du høre? Kan du høre mig?
Ja, jeg kan godt høre dig.
Kom, kom ind og kravl ind. Jeg kigger på dig. Jeg kan se din hånd.
Jeg kan godt sige, jeg kan godt se dig.
Hej.
ไปตอนนี้พาน้องกลับบ้านแล้วค่ะ
Kan vi det, mor? Kom sammen.
ไม่เอาไปเร็วๆ
Vi går med begge to herinde. Kom.
Gå ind, skatte.
Nu kører vi hjem. Bye bye, สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ขับกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเล่น พอประมาณขับกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ Prøv lige at smile. <laughs>